เป็นเสียบเลย สิมึงนะ รอให้เพิ่นกินเลยครับ เฮ็ดงานอยู่ อืม แซ่บครับแซ่บผมช่องผู้บ่าวซ้ำครับมื้อนี้ก็ครบร้อยซับครับผมก็มีการฉลองนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็หมู่ทั้งเสี่ยจิตเพิ่นมาเยี่ยมนำครับ
ไป
มื้อนี้ครับมี ย่างหมูแหน่ เป็นเสียบเลย สิมึงนะ รอให้เพิ่นกินเลยครับ เฮ็ดงานอยู่ อืม แซ่บครับแซ่บ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
หยามแม่งหน่อยไปเบิ่งเพิ่นคั่วปลาเลยครับ ยามเพิ่นคั่วปลา ยืดสวัสดีท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับ วันนี้ บ่ได้มันสิติดมันสิติด วันนี้เฮามากินปลาครับ
ครับหมูเสียจิต
เออทีมงาน
ทีมงาน
อันนี้จากช่องอะไรครับ
ชิฮานุยะครับ
อย่างนี้อย่าลืมไปติดตามนะครับผม
ฝากฝาก
ฝากติดตามด้วย
รอยซับรอยซับ
เดี๋ยวลองรอยสับครับ สับตะไคร้ครับ
เวลาไม่กินกินน้ำมีบ่ เวลา
เปิดแล้วเลยกูว่า
ล่างลงหันได้บ่ เปิดยากแค่นั้น พี่เอาเอาใส่น้ำไม่ได้พี่
มาครับ
เป็นยังนี่ท่าน
เอาน้ำใส่ถังไง ล้างถังเลย ซาเป็นกระโดดในเนื้อมันหอนเลย
ปวดครับเดี๋ยวผมล้างเป้าก่อนครับ
มึงสะมึงสะ
ยิดขาจะเมียนี่
ปะไหนวะนี่ ปะไหนบ่
ยิดขาจะเมียนี่ กูลงให้กูเบิ่งแหน่ ลงให้กูเบิ่งแหน่
นะครับเสียชินเป็นดีกีตาร์ฟังจากบทเพลงเลยครับ เพลงยังไงครับ
เพลงยัง
จัดเลยครับจัดเลย
โฟนโฟนร้องเพลงโฟน เพลงอะไร
จัดเลยเพลงอะไรก็ได้ เพลงถนัดถนัดเลยหรือว่าโซโล่กีตาร์เล่นๆก็ได้ครับ นี่
แก้ว
โอ้อาร์มมานี่ ครับวันนี้ก็มาย่างปลานิลครับผม
คนกินอะไรยัง
นี่ครับ
รอเดี๋ยววะ
ใส่ตะไคร้ใส่เกลือครับผม แซ่บๆครับ
หอมบ่
หอมครับหอม รอชมครับ
นี่สิดาบุกิน
ตอนปลานิลสุกนะครับ
กูว่ามึงเศร้ามึงถามมันเบิ่งนี่โอ้ยกูก็ฟาดให้ได้เศร้าก็จะมีแรงว่าแต่เพื่อน
ติดตามเลยครับ
ถามมันเบิ่ง
สวัสดีครับเราก็มาสอบถามเสี่ยกิตว่า ทุเรียนมันปลูกเป็นยังไงจักไรว่า หน่วยแต่ขนาดนี้เพิ่นเฮ็ดสูตรใดแนวใดนะครับ
เฮ็ดสุดใดวะ
ก็คือ ปลูกมาจากปีแล้วครับอันแรก
ตัวนี้ หกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปี
เบิ่งหน่วย
ต้นหนึ่งนี่ประมาณจักหน่วยเนี่ย
เบิ่งขนาดต้นนะครับ
พวกนี้เอาไว้ประมาณ ห้าสิบนะ
ห้าสิบบ่อืมคือเขาท่าอยู่
พวกมันหน่อยอยู่ แต่นับนับเบิ่งที่เหรอ
บ่นานนะครับนาทีร้ายอยู่ครับ
ครับนี่ทุเรียนซีเกตดักแหลมครับทุเรียนภูเขาไฟแท้ดักตรงแหลม
มันเดี๋ยวครับทุเรียนภูเขาไฟมันสิต่างแบบจากทุเรียนที่อื่นอย่างไรนะครับ อธิบายครับ
โอ้มันมันมันเลยครับ
มันกรอบมัน
กรอบมันสุดยอดเลย
ประมาณสุดยอด
บ่เสือ บ่เสือมันลองเบิ่งครับ
อันนี้จักมือจักจักมือแล้วครับนี่
โอ้ยได้เดือนแล้ววะ
เอาเอาเป็นว่าอีกกี่เดือนนะครับ ถึงจะได้ผลผลิต
อีกประมาณสองเดือนครับ
จะได้กินได้ทาน
อยู่ประมาณสองเดือนใหญ่
สองเดือนนะครับ
ได้ลงตะสั่ง
แกพร้อมตัด
โอเคครับ
มาลองชิมเบิ่งครับอยากหู
ลองชิมเบิ่งนะครับ
ติดตามซองนั้นเลยครับ
กดกดแล้วบ่กดแล้วบ่ตอนนี้กดเลยครับ
ซองคือหยัง
กดเลย
เออ
ถ้ากดติดตามจะได้รู้ว่า
แจกแจกครับใครก็ติดตามแจก
มาเอาเลยเก็บเอาเลย
เออเก็บไปเลยเต็มต้นเลย
อาจจะได้ชิมนะครับ อาจจะได้ชิมนะครับถ้าติดตามสองกันจริงผมว่าเออเขามีทุเรียนอย่างนั้นอย่างสี่มากินอย่างนั้นอย่างสี่ครับ
เออ
แจ๋ว
อย่าลืมติดตามนะครับผม
แจ๋วแจ๋ว
ห้ามพลาดห้ามพลาด
เบิ่งครับ
ไปชมชมชมมึงครับ
บรรยากาศ
ชมสวนเศรษฐกิจ
ต้นทุเรียน
ใกล้ๆให้ผมนี่นะครับ แต่ว่าหน้านี่
กุ้งบวกเนี่ย
ให้มันครับ
<laughs> หมวกเนี่ย
นี่นี่นี่ เบิ้งเทิงเทิงเทิง
โอ้ตัวนี้
อันทานเนี่ยครับซุ่มๆนี่รดน้ำจังกันทีครับ
ตัวนี้ชั่วโมงหนึ่ง
วงนะครับ ยังไม่ทันแซง อู้หน่วยร้ายด้วยครับเต็มเต็มกับลายอยู่
แจ๋วแห้ง
เจ๋วอยู่ครับถือว่าเจ๋ว
นี่บักบักเขียบบักเขียบบักเขียบหน่อย
มื่อนี้
บักเขียบ
โอ้เขียวก็มีนะครับผม
<laughs>
นี่สองหน่วย
หลายอย่างผูกหลายอย่างครับ
เขียบหน่อย
บักเขียบภาษาอะไรเขาว่าจังไดอ่ะ
ภาษาไทย
เออ
น้อยหนา
ภาษาใต้
หน่อยนะ หน่อยนะ
อะไรนะ
หน่อยนะ
ภาษาเหนือเลย
หน่อยนะ หน่อยนะเจ้า
อูนี่ ที่เป็นยามันสีนะครับผม
เออนี่ครับทุเรียน
เจ้าเจ้า
หกปีครับ
นี่ยาบอกจักไรนะ
เป็นทิป
สิบไรนะสิบไรนะครับ
สิบไร่
ครับ นี่ก็เป็นบักไฟครับผม กินในเบิ้งครับ
ใส่ใส่
บักไฟ
เฮ้ยมันตีมดักอันนั้นเลยบ่
แสบๆครับผม
เอายกพวงเงินมาให้เบิ่งแหน่
เอา
ยกพวงเงินมาให้เบิ่งแหน่
นี่ครับ
เอ้าบ่ถือไง
อืมใส่ซิมเบิ่งมันนี่
นี่ครับ ไม่ก็สมๆหวานๆครับ
อ่ะน้ำ
แสบๆ
สม
ลำไยน้ำลำไยน้ำลำไย
ครับ
สมหรือหวานหลายกว่าครับ
หวานไรกว่าครับ
หวานหลายกว่า
บอกกินน้ำลำไยก็กิน
กัดแจ้วเลยนะครับ
โทษมากกลาง
ในกลืนเลยครับไม่ต้องใครเห็น
เมล็ดเมล็ด
เมล็ดครับเมล็ด
เออเมล็ด <laughs> เฮ็ดหยังกันเชฟโนด
โอ้โหเฮ้ยคลิปแจกเว้ยคลิปแจก คลิปแจกเว้ย
เล่นเกม
คลิปแจกเว้ย
โอ้เชฟโนดเล่นเกม
ไปเบิ่งหนังไปเบิ่งหนัง